สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นะคะ นี่เป็น Twin Flame Love Reading EP ที่ 9 เป็นแรนดอมเหมือนเช่นเคยสำหรับท่านใดที่พบเจอคลิปนี้ก็ถือว่าคลิปนี้นะอาจจะมีเรื่องราวอะไรสื่อถึงคุณ แล้วก็อาจจะนะคะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ Twin Flame Twin Flame นะเป็น ว่าด้วยเรื่องของคู่รักหรือว่ารักแท้ทางจิตวิญญาณ ซึ่ง โดยมากก็มักจะหาได้ยากมาก แต่สำหรับผู้อ่านแล้ว Twin Flame Soulmate นะคะ ไม่ใช่คำจำกัดความนะคะ รักแท้ความเข้าอกเข้าใจในกันและกันต่างหากที่จะทำให้ความรักนั้นยั่งยืน Soulmate เราอาจจะพบเจอได้หลายครั้ง Twin Flame ว่ากันว่ามีครั้งเดียวและหายากมาก แต่ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยไปนะ ในหลายๆเคสที่รอคอยกันมานาน ได้เจอกันแบบปาฏิหาริย์แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแบบสามีภรรยาเดี่ยวเดียวเลยนะคะ ไปจนตลอดยันเสียชีวิตก็เห็นกันเยอะแยะนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เรามาดู Energy โดยรวมกันหน่อย Facebook Instagram นะคะ เดี๋ยวแอดมินที่ดูแล Channel แทนผู้อ่านจะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างค่ะ ผู้อ่านไม่ได้รับอ่านการ์ดส่วนตัวนะคะ เนื่องจากติดภารกิจนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอทราบ Energy Twin Flame EP ที่ 9 หน่อย ขอให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม ผู้อ่านจะย้ำเสมอนะคะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องดีๆ ขอให้รับไว้เถอะค่ะ เพื่อให้จิตใต้สำนึกเรายอมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นจะดีกว่า ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง ขอดู Energy โดยรวม Twin Flame หน่อยค่ะ Energy โดยรวมนะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ Energy Twin Flame น่าที่จะเป็นคนที่คุณไม่เคยพบเจอมาก่อนนะ เพราะ Energy ออกมาบอกแบบนั้น ใช่ อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนได้ แล้วก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณมาก หรือคุณอายุน้อยกว่าเขามาก เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจหรือมีเป้าหมายในเรื่องของการที่อยากจะแต่งงานเพื่อที่จะมีบุตรแบบนี้ก็เป็นไปได้ เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แต่ Energy นี้นะคะ คู่กับ Heart Chakra ออกมาบอกว่าคอยสังเกตสัญญาณเตือนให้ดีนะ เร็วๆนี้อาจจะมีบางที่บางสถานที่ที่คุณอาจจะไม่เคยไป หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณไม่เคยทำสิ่งที่แตกต่างออกไป จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน ไปบางที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องการใช้ชีวิต การเดินทาง การเรียนก็เป็นไปได้ แล้วนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน แต่มองดูมันมี energy shine ขึ้นมาหรือ The Sun นะมันเป็น energy ของการเดินทางนะ มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดเราเปิดสนามบินเมื่อไหร่ ใครจะไปรู้นะ Twin Flame คุณอาจจะพุ่งเข้าชนเลยก็เป็นไปได้ เอาละเดี๋ยวเรามาดู energy โดยรวมกันต่อเลย ครั้งนี้นะคะเป็น new vibration นะคะเพราะ energy new vibration ขึ้นมา ขอโทษนะคะผู้อ่านมักจะชนเสมอ แอดมินก็มักจะร้อง อุ้ย เป็นไรไหมคะ นี่นะคะ energy คือ new คือการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็น vibration ใหม่นั่นเอง ไปต่อกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย ว่ามีอะไรเกี่ยวกับ Twin Flame ที่คุณควรจะต้องรู้นะ เอาล่ะเรเวลอยากจะบอกอะไร ตื่นเต้นทุกครั้งเลย Time of War Nature of Beast Family Matter น่าที่จะมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรบางอย่าง คนในครอบครัวอาจจะมอบหมายหน้าที่อะไรบางอย่างให้คุณไปทำหรือคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวนะ แล้วก็มีเหตุได้พบเจอกับ Twin Flame คนคนนี้มี energy ที่ค่อนข้างต่างค่ะนะ เหมือนหยินกับหยางนั่นแหละ แต่ว่าในความต่างเนี่ยมันมีความลงตัว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรักธรรมชาติชอบความสงบก็ได้ แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่มี energy ชอบใฝ่หาความรู้ชอบทำนู่นทำนี่คือ energy ของ Twin Flame ครั้งนี้เหมือนเป็นหยินกับหยางนะ มีความต่างแต่มันมีความลงตัว แต่ครอบครัวหรือคนรอบข้างอ่ะมีส่วนเชื่อมโยงให้คุณได้เจอกัน มองดูบางท่านเหมือนทำงานที่มันเกี่ยวเนื่องกับการเดินทางด้วย ก็อาจจะได้เจอ Twin Flame ของคุณนะ Energy ของผมว่า prove yourself มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งใหญ่เกิดขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ จะทำให้คุณได้พบเจอ Twin Flame ของคุณ โรแมนติกทีเดียวนะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย มองเห็นไหมคะ ผู้อ่านจะพยายามเลื่อนให้เห็นเพราะว่าการ์ดสวยค่ะนะ Energy สวยมากๆเลย เริ่มกันเลย <laughs> เริ่มกันเลย เอาละขอทราบ Energy Twin Flame ค่ะ Twin Flame EP ที่ 9 เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครนะ โอเค อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ อ๋อขอโทษค่ะ Judgment ไม่ใช่มังกร ตาลายกับรูปภาพจริงๆนะ แต่การ์ดนี้สวยมากๆ การเริ่มต้นใหม่เป็น New Love จริงๆค่ะ Twin Flame ของคุณที่รักคนนี้เป็น New Love นะ เป็นรักครั้งใหม่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลม แต่ได้เจอกันค่อนข้างแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันนะ ขอขยายอีก 2 ใบนะคะ โอเคค่ะ ขออีก1ใบค่ะ Angel เอาละ Strength จิ้งจกทัก <laughs> จิ้งจกทักแปลว่า จบคลิปนี้ทุกท่านจะได้เจอ Twin Flame นะ <laughs> Judgment เป็น New Love ค่ะ และอาจจะเป็นชาวธาตุดิน Page of Pentacles Energy Page กับ Sun ขึ้นมาอาจจะอายุน้อย ตัวคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาเยอะ หรือไม่ก็เขานั่นแหละ อายุน้อยกว่าคุณเยอะมากๆนะ ทีนี้ Energy ของหมูว่าคุณกล้าๆกลัวๆในการที่จะสานสัมพันธ์ด้วยความต่างนี่แหละ ต่างชาติต่างภาษาและอาจจะอายุน้อยอีกนะ แต่คนคนนี้มีฐานะที่ค่อนข้างมั่นคง คำว่าเพจมันมีความรักแบบหลงไหลแบบให้เกียรติอยู่ในนี้ด้วย เขาค่อนข้างจะให้เกียรติคุณนะ แต่ Energy Celebrate ขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรคะ คุณจะได้เจอเขาในสถานที่สังสรรค์งานเลี้ยงงานรื่นเริง เกี่ยวเนื่องกับการทำงาน การเดินทาง แล้วก็คนรอบข้าง Celebrate ยังหมายถึงคนรอบข้างเพื่อนฝูง ครอบครัว มีส่วนชักนำให้คุณได้เจอเขาก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนรู้จักของคนในครอบครัวเพื่อนฝูงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เรียกได้ว่า คุณทั้งคู่เชื่อมโยงกันผ่านทางคนรอบข้างนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยธาตุดินด้วยก็เป็นไปได้ คนคนนี้ energy ของเขาอ่ะมีความรู้สึกว่าคุณไม่กล้าคุย เพราะกลัวจะผิดหวัง ความที่โปรไฟล์เขาอาจจะค่อนข้างเด่น ความต่างเยอะมันทำให้ไม่กล้าคิดนะคะ แต่เขาจะเคลียร์ตรงนั้นทำให้คุณรู้สึกไว้วางใจได้ ค่อนข้างจะจู่โจมเร็วนะ ตามภาษาวัยรุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ค่อนข้างจะปุบปับกระทันหันเหมือนกันเวลาที่เขาเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้ Energy ออกมาบอกว่าน่าจะนับจากจบคลิปนี้ 3 เดือนขึ้นไปนะ เพราะ Energy ค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของ Time Frame ที่คุณจะได้เจอกัน แต่มันคลาดเคลื่อนกันได้อย่าซีเรียสนะ ขยายความให้อีกทีนะตรงนี้นะคะ Energy ธาตุลมสูงมากทีเดียวนะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะได้เจอนะคะ Energy Eight of Sorrow ค่ะนะคะ และ Queen of Swords ออกมาบอกว่ารักครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นรักครั้งเดียวครั้งสุดท้ายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะ Energy ค่อนข้างจะรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แต่มันมี commitment อยู่ในนี้หมายถึงว่าพอเวลาที่เขามองเห็นคุณน่ะเหมือนเขารู้สึกได้ว่าคนคนนี้แหละที่เขาอยากจะมีไว้ในชีวิตนะเหมือนกับว่าเขาเชื่อมถึงเขาสื่อถึงเขารู้สึกถึงคุณ แล้วก็อยากที่จะมี commitment กับคุณ commitment หมายถึง คบหาดูใจเพียงแค่คุณคนเดียว ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นสร้างครอบครัวแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ Strength เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงในความรัก ไม่แปลกใจเลย เพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์ที่แย่มาก่อน หรือตัวคุณนั่นแหละอาจจะมีประสบการณ์ที่เหมือนกับเคยถูกทอดทิ้งให้อยู่คนเดียวอ่ะ มันรู้สึก แย่รู้สึกเหงารู้สึกเศร้า แต่คนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่ง อย่าคิดว่าคนคนนี้ไม่มีนะ คนคนนี้คนลักษณะแบบนี้คนที่เหมาะสมกับคุณมีอยู่ในโลก คุณมีคนของคุณผู้อ่านจะบอกไว้เสมอ ช้าหรือเร็วยังไงคุณก็จะต้องได้เจออยู่ดี ยังไงเราได้เจอช้าดีกว่าที่เรามานอนร้องไห้กับคนที่ไม่ใช่อยู่บ่อยๆนะคะ ผู้อ่านจะย้ำเสมอ ทีนี้คุณไม่มีวันที่จะอยู่ลำพังเพียงคนเดียวนาน ผู้อ่านมั่นใจเว้นแต่คุณจะยอมรับและเลือกมัน เอาล่ะ ทีนี้ ในท้ายที่สุดบทสรุปแล้วโดยรวม Energy ค่อนข้างดีมากๆ แต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกลัว กลัวการเริ่มต้นใหม่ กลัวจะผิดหวังเพราะความต่างแต่ Energy ออกมาบอกว่า เขาจะทำให้คุณมั่นใจจนคุณเปิดใจยอมรับอีกครั้งหนึ่ง และถ้าเกิดยอมรับได้นะคะ ในครั้งนี้มองดูโดยรวมแล้ว ถ้าสามารถสลัดความกลัวออกไปได้ รักครั้งนี้สามารถพัฒนาแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ มี commitment อาจจะถึงขั้นแต่งงานขอโทษค่ะ แต่งงานมั่นหมายกันได้เลยทีเดียวนะ เท่าที่ผู้อ่านมองดู แต่ทีนี้เอจี้ยังบอกว่าตัวคุณน่ะในช่วงแรกที่คบหาคนคนนี้ Twin Flame ของคุณอาจจะคนรอบข้างไม่เห็นด้วยจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ เช่น อาจจะด้วยเรื่องอายุความต่าง คุณจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ พิสูจน์กันและกันให้ได้ ด้วยความรักความเข้าใจแล้วก็ให้สุภาพให้เกียรติตัวคุณเองและคนรอบข้างเสมอ แล้วรักครั้งนี้มันจะสามารถไปต่อได้ มันเหมือนได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆจริงๆสำหรับคุณทั้งคู่ แต่มันก็เป็นเรื่องท้าทายสำหรับคู่ Twin Flame เพราะแน่นอนคำว่า Twin Flame คุณจะต้องมีอะไรมาเป็นบททดสอบอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่อง ง่ายแต่มันก็ไม่ยาก ถ้าผ่านไปได้มันก็คุ้ม เอาละทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึง Mystic Moon เดี๋ยวเรามาดูข้อความจาก Healing Angel หน่อย Healing Angel อยากจะบอกอะไรในครั้งนี้คะ เอาละ Heart Healing มันดูแลรักษาจิตใจความรู้สึกของตัวคุณให้มั่นคงเข้าไว้นะคะ เติมความเชื่อความศรัทธาอีกครั้ง ธรรมชาติความเป็นตัวตนของคุณนั้นสวยงามค่ะ และ Twin Flame ของคุณเขารักในความเป็นตัวคุณ คุณอาจจะเคยใจดีกับคนที่ใจร้ายกับคุณมาก่อน หันมาใจดีกับตัวคุณเองซะนับตั้งแต่วันนี้ เห็นคุณค่าตัวคุณเอง Twin Flame ของคุณเขาเห็นประกายในตัวคุณค่ะ ทันทีที่ได้เจอนะคะ เขาจะต้องเก็บคนมีค่าคนนี้ไว้ในชีวิตเขาอยู่ตลอดไปนะคะ Divine Love ถึงเวลาอันเหมาะสมที่คุณจะได้พบรักที่พระเจ้าหรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนี่แหละเตรียมไว้ให้เป็นความรักที่สวยงามนะคะเหมือนคุณทั้งคู่ได้รับพรความรักนั่นแหละนะ เอาละ Mystic Moon Oracle มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง ขอทราบข้อความจาก Twin Flame ในท้ายนี้ สำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ค่ะ Mask Release ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าเขารู้ว่าทุกอย่างมันหนักนะ เขารู้ว่าคุณเหนื่อย แต่สิ่งที่เขาอยากจะให้คุณทำก็คืออยากให้คุณค่อยๆผ่อนคลายตัวคุณเองลงจากเรื่องราวเดิมๆ ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะเก็บเรื่องเดิมๆไว้เพราะว่ามันหนัก ปิดประตูให้กับความทุกข์ อย่าเปิดประตู อย่าเปิดบ้าน อย่าแง้มหัวใจตัวคุณเองให้กับสิ่งเดิมๆมาทำร้ายซ้ำเติมตัวคุณเองซ้ำซาก บางท่านถ้าก้าวข้ามผ่านได้แล้ว ดีมากๆค่ะ เตรียมพร้อมเปิดรับ Twin Flame ของคุณที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับนะคะ สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้แล้ว เอาละค่ะ ขอข้อความจาก Twin Flame สำหรับคุณ ข้อความจาก Twin Flame ค่ะ ขอข้อความความรักจาก Twin Flame เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย I was remind I don't know I don't know if I'm cut out. I remind of you โอเคค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า เขายังจดจำเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาได้ดีเสมอ Twin Flame ในครั้งนี้เขาอาจจะรู้สึกถึงสิ่งต่างๆที่คุณชอบ สิ่งต่างๆที่คุณรู้สึกในบางสถานที่ที่คุณไป เขาอาจจะรับรู้ได้ถึงสิ่งนั้น เขาไม่รู้จะตัดความรู้สึกนี้ออกไปได้ยังไง เขามีเรื่องราวอยู่ในหัวเต็มไปหมด เขามีความมั่นใจว่าเขามีคุณรอคอยเขาอยู่ และคุณเองก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน Energy ของเขาออกมาบอกว่าในช่วงเวลานี้นะคะ ได้โปรดอย่าปล่อยให้ความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกดีที่ตัวคุณมีต่อตัวคุณเองค่ะ ให้ใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่คนที่รักคุณที่สุด พรากสิ่งเหล่านั้นจากคุณไป ตัวคุณรู้ดีที่สุด และเขารู้ดีที่สุด เขารู้จักตัวตนของคุณดีที่สุดนะคะ ในท้ายที่สุดนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ เขาจะยังจดจำสิ่งต่างๆเกี่ยวกับคุณได้ ผ่านทางความรู้สึก ผ่านทางความนึกคิด ความนึกถึง connection ระหว่างคุณกับเขา เขาจะไปในสถานที่และในห้วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อที่คุณทั้งคู่จะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง โรแมนติกมากๆ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอกันนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ